สวัสดีครับผม
ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับช่อง
KAIJIAW FILM
วันนี้นะครับ อาร์ โอ มีกิจกรรมให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเลือกนะระหว่างว่าจะให้ อาร์ โอ พาไปเซเว่นหรือว่าร้านยาย อ่ะออมเล็ตเลือกก่อนออมเล็ตอยากไปไหน
เซเว่น
เซเว่นเหรอ แล้วน้องเฌอเบ็ทล่ะน้องเฌอเบ็ทอยากไปไหน
อยากไปอะไร
อ้าวอยากไปร้านยายถ้าอย่างนี้ความคิดเห็นมันก็ไม่ตรงกันนะสิ
ก็ร้านสองร้านเลย
สองร้านไม่ได้หรอก อาร์ โอ ไม่มีตังค์หรอก <laughs> ให้หนูเลือกก่อนเหรอแล้วหนูไม่เสียสละให้พี่เหรอ
ให้หนูเลือกก่อนนะ
เสียสละไหม
น้อยน้อยน้อย
หนูอยากไปร้านยายเหรอ
ไม่ไม่ทำตามแบบวันเนี้ย
อ่าแล้วออมเล็ตอ่ะออมเล็ตเสียสละให้น้องได้ไหม อ้าวต่างคนไม่มีใครเสียสละนะครับดูน้องน้องน้องเฌอเบ็ทมองมองพี่ออมเล็ตมองพี่ออมเล็ตมันจิกดิ
ไม่เสียสละ
อ้าวน้องงอนแล้วครับโอเคงั้นเอาให้เป่ายิงฉุบนะ โดย
จะเป็นต้องออก
โดย ไม่โดยการเป่ายิงฉุบครั้งเนี้ย อาโอจะไม่ให้เป่าเผชิญหน้ากันเอาจะให้ออมเล็ตอะเป่าให้อาโอดูคนเดียวอะเป่ามา ออกยัง ออกแล้วใช่ไหมออกนี่นะโอเค น้องเฌอเบ็ทเป่ายิงฉุบมีทั้งหมดกี่แบบครับ
สามแบบ
สามแบบใช่ไหมมีอะไรบ้างมีค้อนมีกรรไกรกระดาษนะอ่ะน้องเฌอเบ็ทเป่าให้โอดู
ไกล
น้องเฌอเบ็ทเป่าให้โอดู
ยิ่งฉุก
<laughs> น้องเฌอเบ็ทออกกระดาษ
ไม่น้อง
ซึ่งน้องไม่เห็นออมเล็ตออกนะเพราะฉะนั้น
เอาไว้เอา
ไม่ออมเล็ตอยากโกงน้องวันนี้น้องน้องเป็นคนชนะพี่ออมเล็ตนะน้องก็ได้ไปร้านยาย พี่ออมเล็ตงอนตุ๊บป่องมาแล้วไปเราไปเจอกันที่ร้านยายนะครับ
หนูคิดว่าหนูเขาไม่ได้อะ
หนูคิดว่าหนูแพ้เหรอแต่หนูก็ชนะนะไอ้พวกเนี้ยมันอยู่กับดวงใครดวงแข็งคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะโอเคเราไปเจอกันที่ร้านยายนะครับ นี่นะครับผมเราก็มาถึงร้านคุณยายเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผู้ชนะก็คือน้องเฌอเบ็ทไปเราไปซื้อกันเลย นี่นะมี เอฟ ซี ด้วยนะ ถ่ายได้ครับ อ่าออมเล็ตเฌอเบ็ทถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อ่านี่ครับผม เอฟ ซี เต็มเลยนะครับขอบคุณครับ อ่าเฌอเบ็ทออมเล็ตซื้อเลย วัน
คนละกี่บาท
เอาบาทเดียวพอไหม <laughs> เอาอยากได้เท่าไหร่ โอเคยี่สิบวันนี้ให้เพราะว่าน่ารัก คนละยี่สิบเลยครับ ออมเล็ตครับวันนี้ไม่ได้ไปเซเว่นเสียใจไหม เสียใจเหรอได้ตั้งยี่สิบยังเสียใจอีกเหรอ งั้นเอาแค่สิบบาทพอนะ
ได้ เอาวันนี้ได้ไหม
อันนี้ไม่ได้ครับดินเบาสลามอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยงดเลย เฌอเบ็ทดีใจไหมได้มาร้านคุณยายได้ตั้งยี่สิบบาทเลยนะแล้วก็เจอ เอฟ ซี ด้วยน่ารักมากเลยออมเล็ตได้ครบแล้วเหรอโอ้ยออมเล็ตไวมากเลยครับผมเผลอแป๊บเดียวหยิบครบยี่สิบบาทแล้วเอาโอให้ร้อยบาทนี่คงหมดร้อยบาท <laughs> อ่าน้องเฌอเบ็ทได้ยังครับ น้องเฌอเบ็ทนี่ยังเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ออมเล็ตไปใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เฌอเบ็ทใส่ถุงไหมป้าไปเอาถุงก่อนครับ
ไอซีครบพอดีเลย
โอเคอันนี้ก็ครบอันนี้เท่าไหร่เนี่ยถามยัง นี่ใส่ถุงแล้วนะครับ เท่าไหร่บ้างครับ อ่าน้องเฌอเบ็ท น้องเฌอเบ็ทได้อีกห้าบาทเลยนะเร็วไปซื้ออะไรก็ได้เอาขนมบ้างไหมหรือจะเอาแต่ของเล่นเหรอที่เป็นห้าบาทนะครับโอ้หนูอันนี้สิบบาทนะหนูดึงไม่ได้มันแพงไปเงินไม่พอ ไป ออมเล็ตนี่รอเรียบร้อยแล้วนะครับ หนู เกินแล้ว ตังเกิน ไม่ได้โหยดึงไม่ดึงไม่รออันนี้มันสิบบาทนะน้องเฌอเบ็ทเงินไม่พอนะ เอาคืนโอเคคุณป้าเข้าใจดีนะครับผมให้คืนนะวันหลังจะดึงอะไรรอก่อนได้ไหมครับ โอเคเลือกใหม่เลือกอันที่เป็นห้าบาท ไปเฌอเบ็ทอยากกินไอติมนะครับเดี๋ยวโอพาน้องเฌอเบ็ทไปซื้อไอติมนะ ได้แค่ไอติมโคลาเดียวนะครับ เฮ้ยโคลาอยู่ไหนโคลาอยู่ไหนอ้าวโคลาหมด หมดเฌอเบ็ท หมดแล้วไป
ไอ้เจ้าขอยา
โอ้ยเงินไม่พอครับมีแค่ห้าบาทเองผมจ๋านึงเลย
ไม่ได้ค่ะหนูไม่เสียใจ
ฮะให้เอาเลยกับเฌอเบ็ทเหรออู้ขอบคุณครับ อุ้ยสองอันเลยเหรอโอเคไปพาน้องไปขอบคุณก่อน พาน้องไปขอบคุณคุณยายเร็วไป ขอบคุณค่ะจะมาขอบคุณยัง ขอบคุณให้โอดูหน่อยโอไม่เห็นเลย ขอบคุณครับ โอ้โหคุณยายใจดีมากเลยนะครับผมได้ของเล่นอีกคนละห้าบาทเลยนะน้องเฌอเบ็ทเอาอะไรอ่ะช่วยคุณยายอุดหนุนอีกสักอย่างหนึ่งนี่ หนูอยากได้อะไรอ่ะขนมบ้างไหมอ่ะ อันนี้ไม่ได้แพงไปมันไม่พอ ไม่พอ <laughs> มันสิบบาทหมดเลย นี่นะครับผมเราก็ทำการซื้อของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KAIJIAW FILM ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บ